ด้านหน้าเฮาเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ บรรยากาศคลาสสิกขนาด มีต้นไผ่ ทางพุ้นมีสวนข้าวโพด มีสวนผัก แล้วก็มีเถียงน้อยๆ อยู่พุ้น มันไกลพี่น้อง มันบ่ค่อยเห็นปานใด บ่าวโจสิซูมให้เบิ่งจักหน่อย ซูมได้บ่หลายพี่น้อง การเปลี่ยนแปลงตอนนี้ก็คือว่ามันมีถนนคอนกรีตมาแล้วนี่ ตอนนี้ มันสิพัฒนาไปเรื่อย เฮาสิบ่เห็นบรรยากาศแบบเก่าๆ เก่าๆ แล้ว ระหว่างทางไปอีกหนึ่งหมู่บ้านครับ ปีที่แล้วบ่าวโจมายังเป็นทางดินแดงทางหินแห่อยู่ แต่ปีนี้เพิ่นเฮ็ดทางคอนกรีตเบิดแล้ว สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้ว
แม่นครับ
ยังเฮ็ดอยู่คือเก่าถ่าน
บ่เฮ็ดก็บ่มีใช้
<laughs> อันนี้กำลังถมบ่
ครับ กำลังเอาลงแล้วมัน
โอ้ นี่แหละครับวิธีการอบถ่านพี่น้อง เขาเจ้าสิอบอยู่หม่องนี่ล่ะ จุดไฟเรียบร้อยแล้ว กำลังถม อันนี้เฮ็ดตลอดทั้งปีอยู่บ่ครับ
บ่ครับ เฮ็ดแต่หน้านี่ฮะ
โอ้ หน้ายามแล้งนี่เนาะ
ครับ บ่มีถ่านใช้
อันนี้ขายอยู่บ่ล่ะครับนี่ บ่ได้ขาย
บ่ เฮ็ด
เฮ็ดใช้ซื่อ ใช้แก๊สกะแพงเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ ถัง 400 กว่าบาท ทุกอย่างแพงเบิด นี่แหละครับพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยเห็นการอบถ่านใช้ของพี่น้องอีสานบ้านเฮา กว่าสิได้ถ่านแต่ละกระสอบบ่แม่นของง่ายๆ เด้ บัดยามซื้อเพิ่นก็จะต่อเพิ่นหลายพี่น้อง กระสอบ 150 นี่เนาะ ครับ กระสอบบ่ได้ใหญ่ปานใด 150 บาท แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดไว้ใช้ มันก็ประหยัดค่าแก๊สไปอีกหลายเติบ ขั้นตอนก็คือต้องตัดไม้จากไฮ่จากนา มาตัดแล้วมาเฮ็ดแบบนี้ โอ้ ยาก ประมาณจักมื้อครับ กว่าสิได้ถ่านกระสอบนี่ ตั้งแต่เริ่มกระบวนการตัดต้นไม้เลย
โอ้ อาทิตย์
เป็นอาทิตย์เลยบ่
ครับ ตัดแล้ว โอ้ เพื่อจะเอามาลง เพื่อจะไหม้เบิด
ไหม้บ่แห้งก็บ่ได้อีกเนาะ
แม่น ถ้ามันไหม้ มันแห้ง มันมัง
ขั้นตอนการโอบดิน ปีแล้วบ่าวโจผ่านมาทางนี้ก็แวะคุยกับเพิ่นครับ เห็นเพิ่นเฮ็ดอยู่หม่องนี้ ปีนี้เพิ่นก็ยังเฮ็ดอยู่หม่องเก่า ปีที่แล้วได้เอาปลาออกบ่ครับในสระนี่
ออก
ปีนี้บ่ทันได้ออกอยู่
นี่เพิ่นว่า เดี๋ยวออกอยู่มื้อใดล่ะ ตอนนี้ใส่น้ำเผาถ่านอยู่
ครับ
ใส่น้ำสระมา เฮ็ดตม
มะขามส้ม <laughs> กกนี่บ่ลงอบถ่านนี่นี่ <laughs>
ใกล้แล้วละใกล้ตายแล้ว
มะขามส้ม <laughs> ใช่แล้วอีกหน่อยเป็น ที่อบถ่านแล้วครับ พาพี่น้องเดินทางกันต่อครับ เดินทางไปชมบรรยากาศพ้อผู้คนเฮากะแวะเว้านำเพิ่น นี่สไตล์บ่าวโจพี่น้อง ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเบิดแล้ว ปีที่แล้วมายังเป็นทางหินแห่อยู่ โค้งหม่องนี่วิวงามขนาดเลย เวลาหน้าแล้งมา แต่มาณตอนนี้ เฮาบ่ได้เห็นแล้วครับเพิ่นเฮ็ดถนนคอนกรีตทับแล้ว พี่น้องเห็นด้านหน้าเฮาบ่ แต่มันก็เป็นผลดีกับพี่น้องชาวบ้านที่เพิ่นอยู่อาศัยแถวนี้เนาะ การเดินทางไปมามันก็สะดวกขึ้น สวัสดีครับตา คอนกรีตมาเฮ็ดโดนปานใดล่ะครับนี่
บ่ทันโดนเท่าไรดอก
บ่ทันโดนเท่าไหร่ดอก
ประมาณ 2 เดือน
2 เดือนแล้ว โครงการน่าจะเฮ็ดไปเรื่อยๆพุ่นเนาะไปฮอดพุ่นเนาะ
บ่โดนปานใดดอกบ่
โครงการนี้
เดือนหนึ่งอยู่บ่
อ๋อ
มา สิว่างนี่ละสิว่างเดือนนี่
<laughs> สวัสดีครับยาย
จ้า
อีกหน่อยก็สิ เฮ็ดพุ่นเรื่อยๆเนาะ
จ้า
ก็สิต่อไปจน
ก็สิต่อไปแล้วอันเว้าน่ะจักสิแม่นบ่แม่น
ฮอดบ้านโนนบากพุ่นแล้วเนาะ
ทีนี้ก็ไปบ้านโนนบาก
โอ้
จะสิไปไสเดียวนี่
เลาะเบิ่งถนนหนทางนี่แหละครับ
จักแม่นเบิ่งก็บ่ฮู้จักดอกก็ถามเขาซื่อ
<laughs>
บ่เห็นหุง
บ่เห็นหุง
จ้า
บ่เป็นหยังนะครับ อัน สิเลาะไปเรื่อยๆเบิ่งว่าการพัฒนาเพิ่นเป็นจั่งใดแถวเส้นทางนี้นะ
โอ้ยก็ฮกก็เห็นมานี่ก็โอ้ยสิประมาณเดือนนี้บ่ทันถึงเดือน
อ๋อ หว่างปีแล้วนี่ยังเป็นทางหินแห่เด้เนาะ
แม่นอยู่
ปีนี้เป็นอันทางอันคอนกรีตเบิดแล้ว
ก็ได้
อบต.เล็กได้เป็นนี่ได้เอา
ก็ได้อบต.นี่ล่ะ ก็จังว่ามีทางจากบ้านในบ้านมานี่
อ๋อ อบต.หนองสโนบ่ครับ
อบต.อยู่นี่ล่ะอันตำบลหนองสโนอบต.เล็กนี่
อ๋อ
ตั้งแต่กี้ก็อบต.ทั่วไปนั่นก็7 ปี 8 ปีก็บ่มีอิหยัง
ครับ
อันนี้ก็ฮกก็มาได้อบตนี่ล่ะจังว่าได้ทางมานี่
อ๋อ
สนักก็บ่มีแล้ว
แล้วก็สิเริ่มมีบ้านเรือนเรื่อยๆเรียงไปตามเพราะว่าเสาไฟฟ้ามาก่อนแล้ว
เริ่มมีหลายละ
อัน จังมาได้ยินแต่เขาว่าอัน มันจัก100 เมตร500 เมตรบ่อันสิมีมาแต่บันบากพุ่นนะ
600 เมตรว่างั้น600 เมตร
500 เมตรถึง600 เมตรก็สิบ่มาถึงสิบ่เหรอ
600 เมตรแต่จักที่ใดมาให้ไหม
อืม
ทำหลักมัน
จักแล้วเนี่ยเขาว่าเนาะบ่แม่นไทยว่า
จักที่ใดเนาะ
<laughs> อันนี้ไปเฮ็ดเรือนจั่งใดเนี่ยคือเฮ็ดกลุ่มกันอยู่
ฮะ
มันบ่ได้สาได้แนวบ่
อันใดก็
ว่าเรือนคือหันหางไปหากันทั้งพุ่น
ตอนแรกมันมีสาว่าจะทำยังอยู่แบบเลย มีสาก็เลยทำยังตัวมัน
โอ้ตอนแรกเพิ่นเฮ็ดตามแนว จั่งซี้เนาะ
ต่าง
บัดนี้เฮ็ด
ที่ลือหลังนี่
แบบเป็นสามเหลี่ยมอ๋อสีเหลืองนี่อ๋อ
ครับอันนี้ไม่โกงหน้าทางนี้อันนี้
อันนี้ตัวนี้อันคันนี้ตัวนี้แล้วเพิ่นก็สิทุบตัวนี้ทิ่ม
ต่างกันโกงหน้าทาง
อ๋อ
มันโกงหน้าทาง อันนั้นบอกโกงมันอย่างนี้สะแต่ก่อนมันมีสะอยู่ทางหลังบ้าน
อันตัวนี้สิยกให้ปวก
เลยตั้งเยี่ยมมัน
อ๋อปัวมันขึ้นแล้วบ่แม่
ปวก ฮะ
ปัวมันขึ้นแล้วบ่
ปวกนั่นล่ะมันขึ้นไปเบิด
โอ้
ว่ามันขึ้นมันพุ
ตัวนั้นตัวนี้มันโครงเหล็กเบิดบานนี่
ข้างบนมันพุบน
ขนาดข้างล่างเป็นปูนเด้มันปัวมันก็ยังมีปัญญาขึ้นไปกิน
โอ้ย
ไม้เทิงเนาะ
เอออันมันโอ้ย อันใหม่อยู่เทิงพุ่น มันอันนี้เบิดแล้วล่ะมันกินเบิดแล้ว
ปูกระเบื้องมันก็บรรลุขึ้นได้ในกลางมัน
กระเบื้องนั่นมองมันจอดกันมันก็บีขึ้นบูขึ้น
ดินบุญ
เออแม่นอยู่ดอก
ก็
เวลาอยู่ในบ้านคือกัน
คิด
ถ้าเราเอาดินนำทุ่งนาไปถมนี่ถ้าบ่กำจัดปลวกนี่ปลวกมันมาตามขี้ดินเด้เนาะ
อัน
มันมาตามดิน
มันมองโพ่นปวกแท้ๆนะเขามายก
ก่อนมันมีสายอยู่หน่อยหนึ่งก้นปวก
บาทใส่นี่
อ้อ
ก็สิมาย่องมาแย่งอันเฮือนเขาเขาก็สิบูขึ้นตัว
แม่นอยู่ดอกเนาะ
เนาะ
<laughs> เพิ่นอยู่ก่อนเนาะ
เขาอยู่ก่อนเขา
เรามาทีหลังบัดนี้
เข้ามาที่หลังก็สิมาอยู่เต็งเขา
แต่นี่มันเป็นดิ่งนาปูน ดิ่งนานะ
<laughs> เออ
แต่ก่อนเป็นดิ่งนายาว
อันนี้ก็ คันบ่ค่าอันปูนนี่มันสิหักลงแล้ว
อ๋อ
มันค่าปูนนี่ซื่อๆ
แต่มันก็เฮ็ดเรือนเป็นส่วนมากเขาเจ้าสิเฮ็ดเรือนเป็นเรือนโมเดิร์นซะหลาย
เขา นั่นล่ะ เขาก็เฮ็ดโม่ได้แล้วว่าแต่มันบ่หัวใส่ก็อยู่ตัว
นี่ก็ได้หลายห้องนอนอยู่
นี่ล่ะ
บ้านบ่าวโจก็ประมาณนี้แหละพี่น้องบ่ได้เฮ็ดใหญ่ปานใดเฮ็ดใหญ่มันขี้คร้านทำความสะอาด
โอ้ยขี้คร้านแม่น
สุดท้ายเราก็มาอยู่แจน้อยๆคือเก่าเนาะ
จ้า ก็สิจังได๋ แต่ว่าลูกเฮ็ดให้อยู่ว่าแต่มันบ่หัวก็อยู่นะ
อ๋อ
เฮ็ดจังได๋ซะ
แต่ว่าเหล็กช่วงนี้เหล็กมันก็สิแพงหน่อยเนาะเฮ็ดเรือนช่วงนี้
โอ้ย เบิด10กว่าได้นี่
10กว่าแล้วส่ำนี้
เบิด10 45แล้ว
รวมช่างแล้วบ่ยังบ่ทันรวม
อันสร้างก็บ่ได้จ้างดอกสร้างลูกเขย
โอ้ช่างลูกเขย
ลูกเขยเป็นคนเฮ็ดให้จังว่าย้านเพิ่นยากแฮงเพิ่นก็ไถนาจ้างโอ้ไถนาให้เพิ่นอยู่
โอ้
ไถนาแล้วเพิ่นจังสิมาเฮ็ดต่อ
ถ้าเฮ็ดแล้วเฮือนนี่ เอาง่ายนี่ถ้ารวมเบิดเนี่ยบ่หลุดกว่า50พู้นล่ะคิดว่า
นี่บ่
แม่น
แม่นอยู่อัน
บ่หลุด 50แน่นอน
ทำเสร็จเรียบร้อยจะถึง
ผู้เขามาเฮ็ด
50ขึ้นเทิงแน่นอน
อัน ตั้งแต่อันตัวมุงก็30,000แล้ว
แม่นอยู่
มุงนี่30,000แน่นอนเลย
ค่าช่างค่าหยังค่าเหล็กอีกจักหน่อยใส่ปูนเทปูนกระเบื้องโอ้หลาย
เหล็ก เอออันเขาว่า ตัวเทิงมันก็บ่ปานใดตัวดุมแฮ่งสิเปลืองหลายเขาว่า
แม่นครับ ตัวลุ่มนี่หนึ่งเลยมันสิก่อบ่ก่อปูนก่อปูกระเบื้องหลายอย่างประตู
นี่ล่ะ แม่น
บานกระจกต่างๆเนาะ
แล้วทุกอย่าง
เบิดทุกอย่างเขางบไว้เขาว่า4-5พุ่นได
อืม
นี่เดี๋ยวนี้
แต่ที่ทำดาดทำไอ้ ก็ดู
เพื่อเขาสิเฮ็ดดาด
มัดหลายกัน
เตรียมไว้โหลดประมาณ500,000
เฮ็ด นั่นล่ะเขาก็วางซั่นล่ะ
ก็จะประมาณนี้
อันผู้เขาเฮ็ดนี่
เพราะว่าบ่าวโจเคยเฮ็ดมาแล้วได้เฮือน ถ้าบ่มีเงินอีหลีแล้วบ่แล้วได้เฮือนนั่น
มันก็สิจั่งใดล่ะแนว
มันต้อง เฮ็ดเทื่อเดียวให้มันแล้วไปเลยมันยังคือนะ ถ้าว่าบ่มีนี่เก็บไว้ก่อน
อันนี้ก็สิเขาก็สิค่อยเฮ็ดไปเฮ็ดไปนี่ล่ะสิ
เออแต่ว่าเฮ็ดมุ้งไว้ก่อนแบบนี้ก็ดีคือกันแต่ว่ามีเงินอีกรอบหนึ่งเฮ็ดให้มันแล้วไปเลยนะรอบสองรอบอะนะ
เดือนหน้าแหละเขาจะมาเฮ็ดให้
เออ
นี่เขายัง
รอบแรกปุ๊บมุ้งไว้เรียบร้อยรอบสองนี่คือโซโล่เรียบร้อยเลย
เดือน รอบอันนี้ล่ะจังว่าเขาก็ว่านี่ล่ะ สิมายึดอัน เสานี่ไว้
โอ
เฮ็ดนี่ก็สิได้เทพื้นก็สิกะว่ารถอันเทขี้ดินนี่นะเท
้ เออ
สิเพิ่นก็สิกะเอาปูนนั่นเอา อันนั้น
ได้ทางคอนกรีตแล้วสบายล่ะอีกจักหน่อยก็จะมีคนมาอยู่เรื่อยๆตามไร่ตามนา
เอออันทางคอนกรีตนี่ล่ะ เพิ่นก็สิกะให้รถเขานี่ล่ะให้รถเขานี่เขามาเทเลย
สบายมัน คอยหายฝุ่นไปทางคนปี
เอารถอัน
ตอนนั้นฝุ่น
เขาแก่อัน นี่ล่ะ
เออ
สิมาเทพื้นเองมันก็เมื่อยเขาว่า โอ้ย
แม่นอยู่
แนว
เอารถมาเทเรียบร้อยเลย
เออเขาก็ว่าสิเอารถ
ถ้ามาค้นปูน <laughs> โอ้โหบ่ไหวดอก
นั่นล่ะเขาว่าสิมาคน
บ่ไหวบ่ไหว <laughs> เออซื้อปูนซื้อหยังอันนี้
เมื่อยเขาว่า เออนั่นล่ะ
เขาผสมมันจะได้สูตรได้สำเร็จแล้วเขามาเทให้มันเรียบไปเลยนะ
อันเขาก็สิกะเอารถอันนี้ล่ะ รถอันนี้มันก็ เขาว่า2-3เที่ยวมันจังสิพอ
ใส่ไวเมดดีๆปูกระเบื้องโอ้
เขาว่าซั่นล่ะ
อากาศนำลงไห้ตรงหน้าติดแอร์เย็นสบายพักผ่อน
มันอยู่กับเงินเนาะ
ครับผมอยู่กับเงินเงินบ่มีก็ กว่าสิแล้วเนาะ
จ้า
แต่ก็อดทนหาเอาต่างคนก็ต่างอดทนสู้
อันแล้วแต่เพิ่นหามาเฮ็ดให้ยายอยู่แล้ว
โอเคครับแม่สวัสดีปีใหม่พอเด้ออยู่ดีมีแห่งทุกคนเด้อครับผม
จ้า ให้คือกันอยู่ดีไม่แห้งกันัล่ะสวัสดีปีใหม่
คร บตลอดทั้งปี ครับผม หลังนี้เพิ่นเฮ็ดแล้วงามงาม แต่มาทางนี้คอนกรีตบ่มีแล้วครับ อีกประมาณ 4-5 กิโลจากนี้ไปมันจะเป็นทางดินแดงเบิดเลย แต่คือว่าล่ะก็เฮ็ดเฮือนมันต้องใส่เงินเอาเละแพง บ้านหลังที่บ่าวโจคุยกับเพิ่นนี่ งบประมาณก็ พู้นละ รวมช่างรวมหยังก็พู้นน่ะ 500,000 ขึ้น แต่ประมาณการไว้แล้วนะ เพราะว่าค่าช่างที่นี่มันก็แพงขึ้น เหล็กก็แพง ทุกอย่างแพงขึ้น เฮ็ดเฮือนหลังหนึ่งนี่ โอ้ย บ่แม่นของง่ายๆ คือกัน โอ้ย ครับ แต่ว่าเฮือนเฮาบ่เฮ็ดหลังใหญ่มันก็โอเคแล้วสำหรับบ่าวโจ แต่บางคนอาจสิมักเฮือนหลังใหญ่ส่ำคฤหาสน์นะ เศรษฐีบางคนเอาเฮ็ดเฮือน อู้ หลัง 2 ล้าน 3 ล้าน แต่ก็ทำความสะอาด แต่ก็เป็นความพอใจของเพิ่นเนาะ เพิ่นมีเงินเนาะ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ แล้วนี่ก็เป็นท่งไฮ่ท่งนาคือเก่า ได้ลิ้มรสบรรยากาศเก่าๆ พี่น้อง วิถีอีสาน วิถีชนบท จั่งซี้ล่ะ อุบลราชธานี อีสานบ้านเฮา สมัยแต่กี้แต่ก่อนจะเป็นแบบนี้ สมัยก่อนทางแฮ่งคักกว่านี้พู้นแหล้ว ผู้เฒ่าเพิ่นว่านั่นนะ สมัยสร้างบ้านแปลงเฮือนใหม่ๆ รุ่นพ่อใหญ่แม่ใหญ่ อู้ แถวนี้มีแต่ดงข้าวโพดพี่น้อง ข้าวโพดทั้งนั้นเลย เห็นบ่ เขาเจ้าเฮ็ดข้าวโพด เออ แถวนี้เขาเจ้าเฮ็ดข้าวโพดหลายเนาะ ข้าวโพดสัตว์น่ะนะ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์น่ะนะพี่น้อง แถวนี้มีการปลูกข้าวนาปังอยู่ครับ ข้าวนาปัง มีเถียงนาอยู่สองหลังสามหลัง โอ้ บรรยากาศคลาสสิกขนาด เพิ่นอยู่แถวนี้บ่นี่เนาะพี่น้อง มันได้บรรยากาศ เพิ่นมีหม่องนอน มีหม่องอยู่หม่องเซานำ ทางพุ้นก็มีคนอยู่ เนี่ย มีสองสามหลังเฮือน บ่ฮู้เจ้าของอยู่บ่ มีห้องน้ำห้องท่า มีแผงโซลาร์เซลล์ มีห้องนอน มีห้องครัว ห้องหยังเรียบร้อย ทางนี้ก็มีอยู่เด้ เพิ่นอยู่ เพิ่นพักแถวนี้เนาะ โอ้ มันได้บรรยากาศ ผูกเปลนอน นอนเว็นหม่องนี้เลย บ่มีเงินก็อยู่ได้พี่น้อง แต่ว่าถ้าบ่ขวนขวาย บ่ดิ้นรนหาหยังที่มันเกินโตนะ เฮาก็อยู่สำบาย แต่ว่าด้วยความที่เฮาเป็นมนุษย์เนาะ มันก็บ่มีความพอเพียงอยู่ล่ะ อยากได้อยากมีอยากคือเขา ถ้าฮู้จัก แปลว่าคำว่าพอประมาณ พอตามกำลังของเฮา เฮาสิบ่เป็นทุกข์ แล้วก็ความสำเร็จของแต่ละคนนี่ มันมีระยะเวลาของมันอีหลี บางคนสำเร็จแต่อายุน้อยๆ บางคนกว่าสิสำเร็จอายุกลางคน บางคนสิประสบความสำเร็จก็อายุ 50-60 บางคนก็เวลาชีวิตเหลือน้อยจั่งประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นอยู่ที่บุญวาสนาแล้วก็พฤติกรรมการกระทำของแต่ละคนนะพี่น้องเนาะ ให้พยายามเอา คือบ่าวโจนี่ล่ะ ว่าง่ายก็อยากได้อยากมีคือหมู่เขานั่นล่ะ อยากร่ำอยากรวย บ่อยากรวยตอนเฒ่าหรอก อยากรวยตอนอายุน้อยๆ นี่ล่ะ จั่งสิมีแฮงไปหั้นไปนี่ กินนั่นกินนี่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ตอนนี้ล่ะอยากมีแฮงอะนะ แต่ก็บ่าวโจก็เคยผ่าน จุดที่ว่า ล้มเหลวเคยลงทุน ทำธุรกิจเคยล้มเหลวมาก็หลายอย่าง ว่าง่ายคือประสบการณ์ชีวิตทั้งนั้นล่ะ สุดท้ายแล้วก็แบบนี้ล่ะ ขี้คร้านคิดหยังหลายนะพี่น้อง เอาไปพอประมาณนี้กว่า จังสบายใจเฮา แถวนี้ก็ต้นไม้หลายต้นสาดบ่พี่น้อง ต้นสาดต้นสะแบงบ่ มีการปรับหน้าปรับหยังต้นยูคาลิปตัส อันนี้เป็นต้นมันเขาเจ้าตัดออกไปแล้วเนาะเหลือแต่ตอมันเนาะ โอ้มีเถียงอยู่ เอาครับรถมาอีกหน่อยหนึ่งมันสิมีชุมชนหน่อยๆอยู่มีชุมชนและมีบ้าน โอ้มื้อนี้เขาเจ้าบ่เปิดร้านค้าเนาะ สิมีบ้านมีเถียงอยู่หลายหลังเขาเจ้าสิอยู่ตามเถียงนี่ล่ะ มีอยู่หย่อมหนึ่ง เพิ่นอาจจะไปอยู่บ้านอยู่เรือนกันล่ะ มีฮอดร้านชากาแฟมีฮอดร้านขาย กับข้าวกับปลา มีบ้าน30หลังนี่ข้าวนาปังนี่เขาเจ้าปลูกข้าวนาปัง มีแผงโซลาร์เซลล์ก็ดีเนาะ อันนี้เป็นคอกงัวเพิ่น มันเบิ่งมันปลูกหยังมันก็บ่งามถ้าเราบ่มีระบบน้ำพี่น้อง เบิ่งเดี๋ยวมันสิแล้งไปเรื่อยๆเด้พี่น้อง จากนี้ไปพุ่นละ ประมาณปลายๆพฤษภา มันก็สิเป็นลักษณะนี้เมษายังเป็นแล้งๆแบบนี้อยู่พฤษภาก็ยังดีว่า มีฝนลงมาหาสองหาก็เริ่มหญ้าแล้วก็เริ่มออกอยู่นะ นี่บ้านคนคนกับบ้านคน เพราะว่า ทางการเพิ่นมีเสาไฟฟ้ามีหยังมาให้แล้ว ผู้ใดอยากต่อก็ต่อเติมเสริมแต่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆ พี่น้องเห็นทางพุ่นบ่เข้าไปในพุ่นมีบ้านอยู่3หลัง4หลัง โอ้เขาเจ้ามาพากันมาอยู่มาพัฒนาพื้นที่เนาะ ลมแฮงขนาดเลย ลมหน้าหนาว นี่ก็กำแพงปูนกับหลังหนึ่งปูนอยู่เถียงเนาะ หลังเขาก็มีรถบรรทุกมาอยู่ตลอดเวลา ด้านหน้าเขามีบ้านโมเดิร์นหลังใหญ่ๆอยู่หลังหนึ่ง พูดแหล่งขนาดพี่น้อง นี่เขาเจ้าเริ่มไถกบฟางกบหยังไว้ดีเพิ่นบ่จุดที่พี่น้อง บ่จูดนั่นดีแล้วพี่น้อง เขาไถกบไปเลยเนี่ยนะ ว่าสิได้กบปุ๋ยกบหยัง อีน้อยเฮาว่าหว่านข้าวหว่านหยังมันก็สิงามขึ้นกว่าเก่า บ้านหลังนี้หลังใหญ่จังบ่มีคนอยู่ บ่มีบ่ โอ้หญ้าขึ้นเบิด บ่มีคนอยู่ เขาเจ้าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ไปอยู่ต่างประเทศบ่ เฮือนหลังใหญ่พี่น้องมีคนอยู่ พอสามแยก มีบ้านอยู่หลัง ออกไปทางนี้ครับพี่น้องโมโหออกสอดไสนี่ขับรถไปเรื่อยๆเรื่อยๆก่อน จักทางไหนไปทางไหนมาเรื่อยๆบ่าวโจก็จื่อทางบ่ได้ เข้าป่าเข้าดงแล้วบัดนี้เอ้า โอ้พ้อบ้านคนละตัวน่ะ แม่นแล้วพอแล้วพอแล้ว พ้อบ้านคนแล้ว อันนี้เป็นป่าชุมชนบ่ พุ่นมีบ้านหลังบ้านโมเดิร์น โอ้เขาเจ้ามาอยู่แบบนี้เนาะ เพิ่นกำลังสิเฮ็ดเรือน ปีที่แล้วมาบ่าวโจมาเพิ่นกำลัง สิถมดงถมดินน่ะนะพี่น้อง โอ้พี่น้องเห็นบ้านมีหลังสีฟ้า งามงาม เพิ่นเฮ็ดบ้านคล้ายๆอันวิหารคนไทลื้อพี่น้องไทลื้อก็สิเป็นสองแบบนี้ล่ะสองชั้นแบบนี้นะ แต่ก็งามทาสีฟ้าสีชมพู นอนอยู่ข้างบน โอ้ได้บรรยากาศดี ผมเชื่อพี่น้องงามบ่เฮือนเพิ่น น้ำทงหน้าไฟฟ้าก็มี เหลือแต่ทางแค่นั้น มาทางนี้ครับโซนนี้ ระหว่างทาง ซ้ายขวาเฮา มีบ้านอยู่ หลายหลังพี่น้องเขาเจ้าเริ่มออกมาเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานอยู่กัน หลายแล้ว นี่บ้านทรงโมเดิร์น สองหลังพระพูนก็เฮ็ดแล้วแล้ว ก็สิอีกหน่อยก็สิเป็นชุมชน เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งล่ะ ที่เขาเจ้า สิมาอยู่ร่วมตัวกันน่ะนะ ทุกอย่างระบบน้ำระบบไฟก็ครบ เห็นบ่บ้านหลังนั้นเขาบ่ได้เฮ็ดใหญ่เลย บ่ได้เฮ็ดหลังใหญ่ นี่ก็สวนข้าวโพด ข้าวโพดงามงามพี่น้องข้าวโพดเขาเจ้า โอ้งามแต่ต้น อุดมสมบูรณ์ครับมียอมเดียวเลยอุดมสมบูรณ์กว่าหมู่นี่ โซนนี้ มีเถียงมีต้นมะพร้าวเห็นบ่ ข้าวโพดนี่ก็เป็น อีกหนึ่งอาชีพหนึ่งครับที่เขาเจ้าเริ่มปลูกกันหลาย พูนก็แม่นสวนข้าวโพดแต่ว่าต้องมีระบบน้ำบาดาล ถ้าบ่มีมันก็สิ แห้งแล้งนะ คือทางเหนือนี่ ส่วนมาก เขาเจ้าก็สิปลูกข้าวโพดแต่ว่าปลูกแค่หน้าฝนหน้าแล้งบ่ค่อยปลูก เลาะไปเลยอบถ่านก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพหนึ่งครับที่ชาวบ้านเฮ็ด ว่าแม่นเฮาอยู่อีกยุคหนึ่งเนาะพี่น้องพี่น้องเห็นกันน่าจะคิด พ่อแบบอดีตแบบปีบ้านเฮายังมีอยู่บ่ทางอีสานยังมีครับมีหลายจังหวัดที่บ่าวโจยังบ่ทันได้ไปพี่น้อง บ่าวโจบ่ทันมีงบไปหลายไปจังหวัดอื่นน่ะมันเบิด โอ้ลงทุนหลาย บ่าวโจไปเหนือมาเนี่ยก็เบิดเงินหลายหมื่นขนาดเลยไป2 เดือนนี่ ไปก็บ่ได้อิหยังนะพี่น้องบ่ได้อิหยัง ลุบคือเก่า ก็เลยหลบมาอีสานดีกว่ามาเล่นเลาะๆแหละๆแถวบ้านเฮาดีกว่า บรรยากาศ แบบนี้น่าหลงใหลมากกว่าเนาะ ทางเหนือก็บรรยากาศมันดีอยู่ดีดีอีหลี ในช่วงหน้าหนาวเด้ถ้าช่วงหน้าแล้งนี่ หน้านี่บ่นับ หน้าแล้งมันก็สิแล้งไปเลยนะ พอมีเถียงนี่เขาเจ้าเขาอยู่บ่ ในโซนนี้เป็นสวนยางพารา คือการปรับตัวอยู่กับธรรมชาติอีหลีพี่น้อง มีแต่เฮือนลาว อยู่นำเฮือนที่ละนี่ มีเฮือนมีซานอยู่แถวนี้ ปลูกยางพาราเพราะว่า เฮ็ดนามันบ่ได้ข้าว บางปีก็เป็นหญ้าบ่ได้เงิน เอาเฮ็ดยางพาราเอาเงินขายยางพาราไปซื้อข้าวกินดีกว่าจั่งบ่เมื่อยจั่งบ่ลงทุนหลายนะพี่น้อง ผู้ใดมีนาก็ลองปรับเปลี่ยนเบิ่ง บางทีอาจสิมีรายได้มากกว่านี้ก็ได้ครับ ปรับตัวอยู่กับธรรมชาติช่วงนี้มันหน้าแล้งแล้ว เบิ่งใบไม้เด้อสองข้างทางนี่มีแต่ สีเหลืองๆแดงๆนี่บ่แม่นอิหยังนี่พี่น้องไงเด้อน่ะ ไงมันเกาะอยู่ใบไม้ใบหญ้าเพราะว่าดินมันเป็นทางหินแห่ทางสีแดงๆแบบนี้ สุดยอดบรรยากาศเลย โอ้มาบ้านหลังนี้อัน ต้นยูคามันใหญ่เบิดเลยต้นนี้ ปกติหม้องนี้มันสิวิวงามเด้ แต่ว่าต้นยูคามันบังมันก็เลยเบิ่งบ่ค่อยปานใดแล้วนะ มีบ้านอยู่หลังนึง ใต้ต้นก็ไง นี่ล่ะอีสานแล้ง ของแท้แล้วครับพี่น้อง ซื้อบ่ซื้อนกเขาบ่ให้คนบ่รอมาขายนกเขา มันคันบ่อยู่บ่เศร้า มันคันบ่สู่บ่เศร้าอยากให้น้องสาวซื้อซอยอ้ายแน่อยากให้น้องสาวซื้อซอยอ้ายแน่จากชนบทครับพี่น้องเข้ามามองเจริญเจริญหน่อยจักหน่อย มองนี่ถ้ามันเป็นทางหินแห่มันสิงามเลยพี่น้องเบิ่งที่ล่ะ บรรยากาศมันงามปานใดพี่น้องว่า พุ่นเพิ่นกำลังเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเอางัวควายไปมัด ตรงหน้าบรรยากาศเป็นวิถีเก่าๆ โอ้เพิ่นเฮ็ดทางเบิดแล้วพี่น้องอีกจักหน่อยทางที่เราวิ่งมานี่สิบ่มีละคิดว่าบ่น่าสิเกินปี2ปี ถ้ามีงบประมาณมาสิเป็นทางคอนกรีตเบิดเลย เฮาสิบ่มีโอกาสได้เห็นบรรยากาศที่บ่าวโจถ่ายมาแล้วเด้อพี่น้อง ถ้าว่าช่วงนั้นเพิ่นเฮ็ดทางเบิดเฮาไปเลาะต่างประเทศดีกว่าเนาะ จะเลาะชนบทเฮาไปเลาะ บ้านเมืองที่เพิ่นเจริญหูเจริญตาดีกว่า อันนี้ยังเป็น ทุ่งนาอยู่แต่ว่าเขาเจ้าพากันมาอยู่ โอ้ควายเผือกคุณสองโต ควายเผือก ถ้าไปสร้างเผือกนี่สิเป็นราคาขนาดเนาะ ควายเผือกนี่บ่าวโจเห็นหลายโตเด้ บ้านพี่น้องมีบ่ควายเผือก ควายเผือกสีออกสีชมพูชมพูนั่นนะ เห็นหลาย แดดแห้งขนาดพี่น้องเวลาเที่ยงครึ่ง โอ้บ่าวโจสิต้องกลับบ้านเข้าไปอยู่ห่มก่อน เดี๋ยวสิเป็นฮีทสโตรกซะก่อน อากาศมันร้อน รอตั้งแต่เช้าแล้วครับ แต่ว่าอยู่ห่มมันสิหนาวอยู่เด้ พี่น้องเฮาอยู่ในห่มนั่นน่ะมันสิอากาศหนาวๆเย็นๆอยู่ แต่ว่าเฮาออกมาแดดจังซี่มันสิร้อน คล้ายทางปากซองเนาะปากซองนี่น่ะ ช่วงสงกรานต์คือกัน อยู่ข้างนอกมันสิร้อน แต่ว่าเฮาอยู่ในห่มมันสิเย็น